คุณเชื่อหรือไม่ว่าการลดน้ำหนักช่วยให้คุณมีอายุยืนยาวขึ้นเสมอ คุณมั่นใจหรือไม่ว่ายิ่งผอม ยิ่งสุขภาพดี หลายคนคิดเช่นนั้น แต่ความจริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ในบางกรณี การลดน้ำหนักไม่ได้ทำให้อายุยืนขึ้น แต่กลับทำให้สั้นลง สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วิทยาศาสตร์ไม่ได้พิสูจน์แล้ว หรือว่าการควบคุมน้ำหนักช่วยปรับปรุงสุขภาพและยืดอายุขัย ความจริงก็คือ น้ำหนักที่คุณสูญเสียไปนั้นไม่ใช่ไขมันทั้งหมด ในหลายกรณี ร่างกายของคุณอาจสูญเสียสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมวลกล้ามเนื้อ และนี่คือปัจจัยที่แท้จริงที่กำหนดสุขภาพและอายุขัยของคุณ
วันนี้ฉันจะมาเผยเจ็ดอาหารที่คุณสามารถกินได้ทุกวัน มันไม่เพียงแค่อร่อย หาง่าย แต่ยังให้ประโยชน์เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ นี่ไม่ใช่คำแนะนำลอยๆ แต่เป็นเคล็ดลับที่พิสูจน์แล้ว ช่วยให้คนนับล้านทั่วโลกมีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น แต่คำถามคือคุณกำลังใช้ประโยชน์จากอาหารเหล่านี้ในชีวิตของคุณอย่างเต็มที่หรือเปล่า หรือคุณยังเฉยเมยและปล่อยให้ร่างกายต้องจ่ายราคาเพราะไม่รู้ เรามาค้นหาคำตอบไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ฉันรับรองว่าหลังจากฟังจบ คุณจะอยากวิ่งไปตลาดเพื่อซื้อของมาเติมในมื้ออาหารวันนี้ทันที
ก่อนอื่นลองนึกดูสิ ถ้าแค่เปลี่ยนวิธีเลือกอาหารนิดหน่อย คุณจะสามารถพัฒนาความจำ ปกป้องหัวใจ หรือแม้แต่ลดความเสี่ยงมะเร็งได้ คุณพร้อมจะลองไหม อย่าเพิ่งตอบ ปล่อยให้ฉันพาคุณไปดูอาหารแต่ละชนิด เพื่อให้คุณสัมผัสถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันด้วยตัวเอง และอย่าลืมทิ้งความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้มากว่าคุณคิดยังไงกับสิ่งที่กำลังจะได้ยิน แล้วทำไมไข่ไก่ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ เหตุผลง่ายมาก เพราะสารอาหารเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้คุณอิ่มท้อง แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพแบบลึกซึ้ง เช่น โคลีนในไข่ เป็นวีรบุรุษเงียบที่บำรุงสมอง ช่วยให้ความจำดีขึ้น และทำให้ระบบประสาททำงานได้อย่างราบรื่น หรือจะเป็นคู่หูอย่างโอเมก้าสาม กับวิตามินดีที่ช่วยปกป้องหัวใจ ลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง แถมยังมีสารอย่างลูทีนที่ดูแลดวงตา ช่วยให้คุณมองเห็นชัดเจนแม้จะนั่งหน้าคอมทั้งวัน และที่เด็ดสุด ไข่ไก่ยังช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งได้ เพราะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ทรงพลัง ราคาถูก หาซื้อง่าย แบบนี้ไม่ใช่ของขวัญสุดพิเศษจากธรรมชาติหรอ
แล้วกินไข่ไก่ยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ล่ะ คุณสามารถต้มมันเพื่อรักษาสารอาหารไว้ครบถ้วน ทอดกับผักสำหรับมื้อเช้าแบบเร็วๆ หรือตีเป็นไข่เจียวฟูนุ่มสำหรับมื้อเที่ยง สิ่งสำคัญคืออย่ากลัวที่จะกินทุกวัน เพราะไข่หนึ่งฟองมีแค่ประมาณ เจ็ดสิบ แคลอรี่ เหมาะมากแม้ว่าคุณจะอยากควบคุมน้ำหนัก แต่ต้องเลือกไข่ที่สะอาดจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อความปลอดภัยนะ คุณเคยลองใส่พริกไทยดำนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติไหม ถ้ายัง ลองทำวันนี้เลยแล้วสัมผัสความแตกต่างดู
ลองนึกภาพดูสิ แค่ไข่หนึ่งฟองต่อวัน คุณก็ทั้งบำรุงร่างกายและปกป้องสุขภาพในระยะยาว คุณคิดยังไงกับการทำให้ไข่ไก่เป็นเพื่อนคู่ใจในมื้ออาหารของคุณล่ะ แชร์วิธีที่คุณมักจะปรุงไข่ลงในคอมเมนต์สิ ฉันอยากรู้จริงๆ อยากเรียนรู้จากคุณด้วย
อาหารที่สองปลาต่อไปในลิสต์ของเราคืออาหารที่ขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหารของหลายครอบครัว นั่นคือปลาคุณอาจจะคิดว่าปลาเป็นแค่ตัวเลือกแทนหมูหรือไก่ แต่จริงๆแล้วมันมีความพิเศษที่อาหารอื่นเทียบไม่ติด ปลาเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีที่ย่อยง่าย เหมาะกับทุกวัย ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุที่เด่นสุดๆ คือปริมาณโอเมก้าสาม ซึ่งเป็นไขมันดีที่ร่างกายเราต้องการมาก นอกจากนี้ปลายังมีวิตามิน ดี บี สิบสอง ไอโอดีน และแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ชิ้นปลาเล็กๆ แต่ละชิ้นกลายเป็นขุมทรัพย์โภชนาการเลยทีเดียว
แล้วทำไมคุณถึงควรให้ความสำคัญกับปลาในมื้ออาหารทุกวันล่ะ ลองนึกดูสิ คุณอยากให้หัวใจแข็งแรงขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้นไหม โอเมก้าสามในปลาคือคำตอบ มันช่วยกวาดคอเลสเตอรอลไม่ดีที่เกาะตามผนังหลอดเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจวาย หรือหลอดเลือดสมอง แถมยังบำรุงเซลล์ประสาท ช่วยให้คุณมีสมาธิดีขึ้น เรียนรู้ไวขึ้น และลดโอกาสเป็นอัลไซเมอร์เมื่ออายุมากด้วย ถ้าคุณมีอาการปวดข้อหรือบวม ปลาก็ช่วยบรรเทาความรู้สึกไม่สบายนั้นได้ เพราะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบตามธรรมชาติ และอย่าลืมว่าการกินปลาบ่อยๆ ยังทำให้ผิวคุณเนียนนุ่ม ผมเงางามขึ้นด้วย ด้วยประโยชน์ขนาดนี้ คุณยังมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ใส่ปลาลงในเมนูวันนี้ล่ะ
แล้วเรื่องการปรุงระปลาหนะยืดหยุ่นสุดๆ คุณสามารถนึ่งกับขิงและต้นหอมเพื่อรักษาความหวานตามธรรมชาติ ย่างกับเกลือและพริกเพื่อมื้อเย็นที่เข้มข้น หรือต้มเป็นต้มส้มหอมๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าชอบแบบง่ายๆ แค่ทอดในกระทะกับน้ำมันมะกอกนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องเลือกปลาสด ตาใส เหงือกแดง เพื่อรับประกันคุณภาพ คุณเคยลองปลาแซลมอนย่างกับมะนาวไหม ถ้ายัง ลองสักครั้งแล้วสัมผัสรสชาติที่ระเบิดในปากดูสิ เคล็ดลับเล็กๆ อีกอย่างคือกินปลาอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายได้โอเมก้าสามเพียงพอ
ลองนึกดูว่าทุกคำปลาที่คุณกินคือก้าวหนึ่งที่เข้าใกล้สุขภาพที่ยั่งยืน คุณชอบปลาชนิดไหนที่สุดในมื้ออาหารของคุณล่ะ ทิ้งคำตอบไว้ในคอมเมนต์สิ ฉันอยากรู้ความชอบของคุณมาก จะได้แลกเปลี่ยนสูตรเด็ดๆด้วยกัน
อาหารที่สาม ผักเคล เคล ตอนนี้เรามาถึงดาวเด่นสีเขียวในโลกของอาหารเพื่อสุขภาพกันแล้ว นั่นคือผักเคลหรือที่เรียกว่าเคล ชื่ออาจจะฟังดูแปลกหูสำหรับบางคน แต่ไม่ต้องกังวลนะ ผักใบเขียวนี้ได้รับความนิยมไปทั่ว เพราะพลังโภชนาการที่ยอดเยี่ยมของมัน แค่กำเล็กๆของผักเคลก็เต็มไปด้วยวิตามิน เอ ซี เค รวมถึงแคลเซียมเล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระอย่างลูทีนหรือเบต้าแคโรทีน ถ้าคุณคิดว่าผักเป็นแค่อาหารรอง ผักเคลจะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดทันทีมันไม่แค่อร่อย แต่ยังเป็นเพื่อนทองของสุขภาพคุณในทุกๆวัน
แล้วทำไมผักเคลถึงควรค่าแก่การใส่ในมื้ออาหารบ่อยๆล่ะ ลองนึกภาพร่างกายคุณเหมือนเครื่องจักร ผักเคลคือเชื้อเพลิงที่ทำให้มันทำงานได้ราบรื่นวิตามินซีในผักเคลช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยคุณต่อสู้กับหวัดหรือเชื้อโรคได้ดีขึ้น เหล็กช่วยบำรุงเลือด ป้องกันภาวะโลหิตจาง โดยเฉพาะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยหรือเวียนหัวบ่อยๆ ที่สำคัญ แคลเซียมและวิตามิน เค ดูแลกระดูกของคุณ ให้แข็งแรงแม้อายุจะเพิ่มขึ้น และถ้าคุณกังวลเรื่องมะเร็งหรือการแก่ตัว สารต้านอนุมูลอิสระในผักเคลจะปกป้องเซลล์อย่างเงียบๆ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย ด้วยประโยชน์มากมายขนาดนี้ คุณคิดว่านี่เป็นผักที่ควรลองไหม
แล้วจะเอาเคลเข้ามาในชีวิตประจำวันยังไงล่ะ อย่าคิดว่ามันปรุงยากนะ คุณสามารถปั่นผักเคลกับกล้วยและแอปเปิลเพื่อทำสมูทตี้สีเขียวสดชื่นสำหรับมื้อเช้า ถ้าชอบอาหารคาว ลองผัดเร็วๆ กับกระเทียมและน้ำมันมะกอก หอมและยังคงคุณค่าทางโภชนาการอยู่ หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้น ผสมผักเคลกับน้ำส้มสายชูและวอลนัทเพื่อทำสลัดสดใหม่ ข้อควรระวังนิดหน่อย เพราะผักเคลบางทีอาจมีสิ่งสกปรกหรือยาฆ่าแมลงติดมา อย่าลืมแช่ล้างด้วยน้ำเกลือให้ดีก่อนใช้ คุณเคยลองกินผักเคลแบบดิบๆไหม ถ้ายัง ลองเริ่มจากนิดหน่อยแล้วสัมผัสความกรอบที่ไม่เหมือนใครดูสิ
แค่ผักเคลนิดหน่อยในแต่ละวัน คุณก็เพิ่มเกราะป้องกันตามธรรมชาติให้ร่างกายแล้ว คุณคิดว่าผักเคลเหมาะกับเมนูไหนในมื้ออาหารของคุณที่สุดหรอแชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์สิ ฉันอยากฟังเรื่องราวอาหารของคุณจริงๆ
อาหารที่สี่บนอกโคลี บรอกโคลี ต่อไปในการเดินทางค้นหาอาหารดีต่อสุขภาพของเรา คือชื่อที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยความน่าประหลาดใจ นั่นคือบนอกโคลี เห็นดอกสีเขียวเข้มๆ เหล่านั้น คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่อาหารจานรองจืดๆ ในเมนูลดน้ำหนัก แต่ความจริงละบนอกโคลีคือนักรบโภชนาการของแท้ มันมีทั้งโปรตีนใยอาหาร วิตามินซี และ เอ รวมถึงแคลเซียม เหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างซัลโฟราเฟน แค่บนอกโคลีถ้วยเล็กๆ คุณก็ได้วิตามินซีเท่ากับส้มลูกใหญ่เลย ฟังดูน่าดึงดูดใช่ไหม
แล้วทำไมบรอกโคลีถึงสมควรอยู่ในมื้ออาหารทุกวันของคุณล่ะ ลองนึกถึงวันที่คุณรู้สึกอืดจากระบบย่อยที่แย่ หรือผิวหมองเพราะพิษสะสม บนอกโคลีคือทางออกใยอาหารในนั้นช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวดีขึ้น ขจัดอาการท้องผูกแบบธรรมชาติ ซัลโฟราเฟน ซึ่งเป็นสารพิเศษ ช่วยตับขับพิษ ปกป้องร่างกายจากโรคเรื้อรังอย่างมะเร็ง แถมวิตามิน ซี และ เอ ยังบำรุงผิวให้คุณดูอ่อนเยาว์ ส่วนแคลเซียมช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ถ้าคุณอยากให้สมองแจ่มใสและหัวใจแข็งแรง บนอกโคลีก็ไม่ทำให้คุณผิดหวัง ด้วยเหตุผลมากมายขนาดนี้ คุณยังลังเลอะไรที่จะทำให้มันเป็นเพื่อนสนิทในครัวล่ะ
และวิธีใช้บนอกโคลีล่ะ ไม่ต้องกังวล มันไม่น่าเบื่อเลย คุณสามารถต้มเบาๆ เพื่อรักษาความหวานและความกรอบ จับคู่กับไก่เป็นอาหารจานรองง่ายๆ ถ้าอยากสร้างสรรค์ ลองนึ่งบนอกโคลีแล้วราดซอสชีสสำหรับมื้อเย็นที่น่าตื่นเต้น หรือถ้าชอบแบบง่าย ปั่นกับนมสดและกล้วยเพื่อทำสมูทตี้ที่อัดแน่นด้วยคุณค่า เคล็ดลับเล็กๆ คืออย่าปรุงนานเกินไป เพราะความร้อนสูงอาจทำลายสารอาหารดีๆ บางส่วนได้ คุณเคยลองย่างบนอกโคลีกับน้ำมันมะกอกและกระเทียมไหม ถ้ายังทำเลยวันนี้แล้วสัมผัสรสชาติอร่อยที่ต้านทานไม่ได้
แค่บนอกโคลีไม่กี่ยอดในแต่ละวัน คุณก็ลงทุนเพื่อสุขภาพอย่างชาญฉลาดแล้ว คุณมักจะกินบนอกโคลียังไงล่ะ ทิ้งไอเดียของคุณไว้ในคอมเมนต์นะ ฉันตั้งตารอสูตรเจ๋งๆ จากคุณจริงๆ
อาหารที่ห้าถั่วต่างๆ เราดำเนินการต่อในเส้นทางของเรากับกลุ่มอาหารเล็กๆ แต่ทรงพลัง นั่นคือถั่วต่างๆ ตั้งแต่ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ไปจนถึงถั่วเหลือง เมล็ดเล็กๆ เหล่านี้เป็นขุมทรัพย์โภชนาการที่คุณมองข้ามไม่ได้ ถั่วแต่ละชนิดนำโปรตีนจากพืชมาให้อย่างเต็มเปี่ยม พร้อมใยอาหาร วิตามินกลุ่ม บี รวมถึงเหล็ก แมกนีเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้น คุณรู้ไหมว่าถั่วต้มหนึ่งชามให้โปรตีนเท่ากับเนื้อไก่หนึ่งชิ้น โดยไม่มีไขมันไม่ดีเลยสักนิด นี่คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับใครที่อยากแข็งแรง โดยยังรักษาความเบาสบายให้ร่างกาย
แล้วทำไมถั่วถึงสำคัญกับชีวิตประจำวันขนาดนั้นล่ะ ลองนึกถึงเวลาที่คุณรู้สึกหนักตัวจากการกินเนื้อเยอะ หรือกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลสูง ถั่วคือคำตอบโปรตีนและใยอาหารในถั่วทำให้คุณอิ่มนาน ช่วยควบคุมน้ำหนักโดยไม่ต้องอดอาหารให้ทรมาน สารต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์ ชะลอความแก่ ทำให้ผิวเนียนและผมหนาขึ้น แถมยังลดแรงกดดันต่อหัวใจด้วยการลดคอเลสเตอรอลไม่ดี และบำรุงระบบย่อยให้คุณรู้สึกสบายตลอดวัน ถ้าคุณอยากป้องกันมะเร็งหรือภาวะโลหิตจาง ถั่วเหล่านี้ก็พร้อมจะยืนหยัดปกป้องคุณ ด้วยคุณค่ามหาศาลจากอาหารราคาถูกแบบนี้ คุณรู้สึกว่ากำลังพลาดอะไรไปไหม
แล้วการใส่ถั่วลงในมื้ออาหารล่ะ อย่าคิดว่าถั่วเหมาะแค่กับของหวานนะ คุณสามารถหุงถั่วแดงกับข้าวเป็นข้าวผสมที่ทั้งอร่อยและบำรุงร่างกายสำหรับมื้อเที่ยง ถ้าชอบอาหารคาว ลองตุ๋นถั่วดำกับกระดูกหมู อร่อยและดีต่อสุขภาพไปพร้อมกัน หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้น คั่วถั่วเขียวเป็นของว่างกินเพลินๆ ตอนดูหนัง อร่อยแถมไม่ต้องกลัวอ้วน เคล็ดลับเล็กๆ คือแช่ถั่วค้างคืนก่อนปรุงเพื่อให้ย่อยง่ายขึ้น คุณเคยลองทำนมถั่วเหลืองเองที่บ้านไหม ถ้ายังลงมือทำเลยแล้วสัมผัสความหวานละมุนแบบธรรมชาติ แค่ถั่วเล็กน้อยในแต่ละวัน คุณก็นำพลังงานที่ยั่งยืนมาให้ร่างกายแล้ว คุณชอบถั่วชนิดไหนที่สุด และมักจะปรุงอะไรกับมันละแชร์ลงในคอมเมนต์สิ ฉันอยากค้นหาไอเดียใหม่ๆ จากคุณจริงๆ
อาหารที่ หก มันเทศ เรากำลังเข้าใกล้ท้ายลิสต์แล้ว และตอนนี้ถึงเวลาพูดถึงอาหารที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือมันเทศ แน่นอนว่าทุกคนคงเคยลิ้มรสมันเทศย่างหอมๆ หรือชามันต้มหวานๆกันมาบ้าง แต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่แค่อร่อย มันยังเป็นวีรบุรุษเพื่อสุขภาพด้วย มันเทศอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ใยอาหารวิตามิน เอ และ ซี รวมถึงโพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะในมันสีม่วงเข้ม แค่มันเทศลูกขนาดกลาง คุณก็ได้พลังงานสะอาดเข้าสู่ร่างกาย โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเหมือนกินข้าวขาว
แล้วทำไมมันเทศถึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับกินทุกวันล่ะ ลองนึกถึงตอนที่คุณใช้สายตาหนักๆ ในการทำงานแล้วตาเริ่มพร่ามัว หรือผิวแห้งกร้านเพราะขาดการดูแล เบต้าแคโรทีนในมันเทศคือผู้ช่วยชีวิตของดวงตา ช่วยให้คุณมองชัดขึ้นและลดความเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อมเมื่ออายุมาก ใยอาหารช่วยระบบย่อยให้คุณรู้สึกเบาสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องท้องอืดหรือท้องผูก ถ้าคุณเลือกมันเทศสีม่วง สารแอนโทไซยานินยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ปกป้องหัวใจ และชะลอความแก่ ทั้งผิวพรรณและเส้นผม แม้แต่คนเป็นเบาหวาน มันเทศยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีเกินคาด อาหารราคาถูก หาง่าย แต่ประโยชน์ใหญ่ขนาดนี้ คุณอยากลองทันทีไหม
และวิธีปรุงมันเทศล่ะ ง่ายมาก คุณสามารถต้มมันเพื่อรักษาความหวานตามธรรมชาติ กินแทนข้าวในมื้อเช้าแบบเบาๆ ถ้าอยากเปลี่ยนรสชาติ ลองย่างมันกับน้ำผึ้งนิดหน่อย หอมและอร่อยจนหยุดไม่ได้ หรือจะสร้างสรรค์กว่านั้น หั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ ทอดกรอบด้วยน้ำมันมะกอกเป็นของว่างเพื่อสุขภาพ เคล็ดลับเล็กๆ คือ เลือกมันเทศสีม่วง เพื่อใช้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระให้เต็มที่ คุณเคยลองทำเค้กมันเทศไหม ถ้ายัง ลองสักครั้งแล้วสัมผัสความนุ่มละมุนที่ยอดเยี่ยมของมันดูสิ แค่มันเทศลูกเดียวในแต่ละวัน คุณก็บำรุงร่างกายจากภายในได้ลึกซึ้งแล้ว คุณชอบมันเทศสีอะไรที่สุด และมักกินยังไงล่ะ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์สิ ฉันอยากฟังประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านนี้จริงๆ
อาหารที่เจ็ดส้ม เรามาถึงอาหารสุดท้ายในลิสต์ของเราแล้ว และนั่นคือผลไม้ที่ทุกคนชื่นชอบ นั่นคือส้ม แค่พูดถึงส้ม คุณอาจจะนึกถึงรสเปรี้ยวหวานสดชื่น หรือน้ำส้มคั้นหอมๆในตอนเช้า แต่ส้มไม่ใช่แค่ของหวานอร่อยๆนะ มันเป็นขุมทรัพย์ที่เต็มไปด้วยวิตามินซีใยอาหาร โพแทสเซียม รวมถึงโฟเลตและสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ ส้มลูกเล็กๆ แค่ลูกเดียวก็ให้วิตามินซีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณต้องการในหนึ่งวัน เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับสุขภาพรอบด้านเลย
แล้วทำไมส้มถึงควรเป็นอาหารที่คุณกินทุกวันล่ะ ลองนึกถึงวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ป่วยง่ายเพราะภูมิคุ้มกันอ่อนแอ วิตามินซีในส้มคือ ยามเฝ้าประตูที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแกร่งขึ้น ต่อสู้กับเชื้อโรคและไวรัสได้ดี ใยอาหารช่วยย่อยอาหาร ให้คุณรู้สึกเบาสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องลำไส้ ถ้าคุณใส่ใจเรื่องหัวใจหรือความดันโลหิต โพแทสเซียมในส้มจะช่วยปรับจังหวะการเต้นของหัวใจ และลดความตึงเครียดของหลอดเลือด แถมฟลาโวนอยด์ยังปกป้องร่างกายจากมะเร็ง ทำให้ผิวสวย และป้องกันความแก่ ส้มลูกเดียวทำได้ขนาดนี้ คุณแปลกใจไหม
และวิธีลิ้มรสส้มล่ะ ง่ายที่สุดคือกินสด แค่ปอกเปลือกแล้วเคี้ยวทีละกลีบหวานๆ ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ คั้นส้มเป็นน้ำแล้วเติมน้ำผึ้งนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่เข้มข้นขึ้น หรือจะสร้างสรรค์กว่านั้น หั่นส้มเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมกับโยเกิร์ตและเมล็ดเจียสำหรับมื้อเช้าที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ เคล็ดลับเล็กๆ คือเลือกส้มเปลือกบางที่รู้สึกหนักมือเพื่อให้ได้กลีบที่ฉ่ำน้ำ คุณเคยลองย่างส้มกับอบเชยเพื่อทำของหวานอุ่นๆไหมถ้ายัง ลองเลยแล้วสัมผัสความแตกต่างดูสิ แค่ส้มลูกเดียวในแต่ละวัน คุณก็มอบพลังชีวิตที่สดใสให้ร่างกายแล้ว คุณชอบกินส้มสดหรือดื่มน้ำส้มมากกว่ากันละ ทิ้งความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าคุณชอบผลไม้สีสันสดใสนี้ยังไง
นั่นแหละ เราได้สำรวจอาหารสุดยอดทั้งเจ็ดอย่างแล้ว ไข่ไก่ ปลา ผักเคล บรอกโคลี ถั่วมันเทศ และส้ม แต่ละอย่างเป็นกุญแจสู่การมีชีวิตที่แข็งแรงและยืนยาวโดยไม่ต้องเสียเงินเยอะ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนมื้ออาหารของคุณหรือยัง เริ่มวันนี้เลย เลือกอย่างหนึ่งแล้วลองทำดู อย่าลืมทิ้งความรู้สึกของคุณไว้ในคอมเมนต์ กดไลค์ถ้าคุณเห็นว่านี่มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วย และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพชั้นเลิศครั้งต่อไป มาสร้างร่างกายที่แข็งแรงไปด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่